โมอมีนาเดือดจัดค่ะหลังโดนกระแสดราม่ากับเบิร์ดแฟนแตงโมค่ะว่าโมมีนาถึงเนื้อถึงตัวเบิร์ดมากเกินไปไม่เหมาะสมค่ะงานนี้สาวโมมีนาขอฟาดกลับแบบหนักๆเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวค่ะโมมีนาสาวสุด strong เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเทและช่วยดูแลการจัดงานไว้อาลัยพี่สาวคนสนิทอย่างแตงโมนิดาอยู่เสมอล่าสุดเจ้าตัวค่ะได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่ากระแสดีมันก็มีแต่กระแสดราม่าเนี่ยมันก็เยอะล่าสุดโดนด่าว่าหิวแสงว่าไปตีสนิทกับพี่เบิร์ดมากเกินไปโมก็บอกว่าใครที่เป็นเพื่อนพี่โมเนี่ยโมก็ดูแลดีแบบนี้ทุกคนอยู่แล้วโมค่ะพูดถึงคุณแตงโมว่าพี่แตงโมเนี่ยเป็นคนแรกในชีวิตของหนูที่หนูรักมากๆที่เขาจากไปเท่านั้นเองเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่มีโอกาสได้เห็นโมเมนต์ของเราสองคนที่เราแสดงออกกับเพื่อนเราแบบนี้จริงๆเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วส่วนเรื่องที่เจอคอมเมนต์ลบๆเนี่ยโมบอกว่าหนูก็รู้สึกท้อมากค่ะแต่คำเดียวที่คิดถึงก็คือทำเพื่อพี่ ส่วนเรื่องกับพี่เบิร์ดค่ะก็มีดราม่าเกิดขึ้นโมบอกว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆไม่รู้คิดได้ยังไงแต่ละคนหนูคอยดูแลพี่เบิร์ดเพราะหนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหวพี่เบิร์ดเขาอยากไปกินข้าวหรืออยากไปไหนหนูก็เป็นคนคอยประคองกระแสดราม่าหนูถึงเนื้อถึงตัวพี่เบิร์ดมากเกินไปเราดูแลกันในหน้าที่พี่น้องคิดได้ยังไงว่าเราจะอะไรกับแฟนพี่ปัญญาอ่อนหนูไม่ได้ใส่ใจแต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูเสียใจแต่ที่สำคัญหนูรู้ว่าหนูทำอะไรอยู่และทำเพราะอะไรแต่ก็ไม่ควรคิดพี่เบิร์ดก็เหมือนพี่ชายหนูก็คนที่พี่เรารักส่วนค่ะพิธีกรก็ถามว่าแล้วเบิร์ดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ดีขึ้นบ้างไหมโมก็บอกว่าช่วงนี้พี่เบิร์ดดีขึ้นแล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าให้ move on แต่ว่าตัวโมเองและพี่เบิร์ดเองหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็ยัง move on กันไม่ค่อยได้อย่างโมเนี่ยเหมือนจะได้แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันก็ต้องทำให้ได้พยายามทำให้มากที่สุดที่เป็นไปได้ค่ะส่วนเรื่องที่ว่าพี่เบิร์ดเนี่ยดีขึ้นไหมช่วงนี้ดีขึ้นมากแล้วเพราะว่าได้กำลังใจจากหลายๆคนทั้งแฟนคลับแล้วก็เพื่อนรอบตัวเองด้วยแล้วส่วนเรื่องเสื้อเนี่ยที่ทำออกมาขายทำแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เอ็นดูแล้วก็ให้กำลังใจพี่เบิร์ดอย่างต่อเนื่องพร้อม support พี่เบิร์ดกันอย่างไม่หยุดจริงๆเรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะหลายคนบอกว่าให้พี่เบิร์ดเนี่ยทำมากกว่านี้เพราะว่าเป็นช่วงกอบโกยพี่เบิร์ดก็บอกว่าทำแต่พอเพียงก่อนเพราะเขาเนี่ยเป็นคนทำเองผลิตเองสกรีนเองคุยกับลูกค้าเองตอบแชทเองเขามองว่าทำเองทั้งหมดดีกว่าไปจ้างมันเปลืองเงินค่ะ
พี่ใครที่เป็นเพื่อนโมอะโมดูแลแบบนี้ทุกคน โมไม่ได้ทำให้พี่คนเดียวนะ ทุกคน
อืม
จริงพี่เขาแค่เป็นคนแรกในชีวิตหนูที่หนูรักมากหนึ่งในคนที่หนูรักมากที่เขาจากไปเท่านั้นเอง
อืม
แค่เป็นคนแรกและหลายๆคนโมก็เชื่อว่าเขาก็คงยังไม่เห็นในโมเมนต์ของเราเวลาที่เราแสดงออกกับเพื่อนเราเป็นแบบนี้จริงๆเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะท้อมากค่ะ
แล้วอะไรทำให้ไปต่อได้
เพื่อพี่ เพื่อพี่คำเดียว อันเนี้ยหนูก็เสียใจนะว่าแบบคิดได้ยังไงอ่ะแบบแต่ละคนอ่ะคือหนูอ่ะคอยดูแลพี่เบิร์ดหนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหวหนูจะพี่เบิร์ดไปนั่งหลบในห้องกินข้าวก่อน
อืม
จะไปไหนอ่ะเรียกเดี๋ยวให้พี่กาดยืนอยู่หน้าห้องเลยหนึ่งคนให้พี่เขาพาไปนะแต่เวลาแบบพี่เบิร์ดเขาจะไปไหนอ่ะเขาจะใช้โทรหามือถือโมว่าโมเดี๋ยวเราจะลงไปเอารูปนะพอดีมีแฟนคลับทำไว้ให้โมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหรือเวลาที่ดาราบางคนมาโมพาเบิร์ดมาหาพี่หน่อยโมจะเป็นคนเดินลงไปรับ
อืม
อืม
แล้วพี่เบิร์ดอ่ะเขากินข้าวได้น้อยอ่ะ
ตัวเขาก็ผอมอยู่แล้วเดินแทบจะไม่ไหว
เขาแทบจะ หนูก็ต้องเป็นคนประคองอ่ะ
อืม
แล้วกระแสดราม่าก็แบบว่าเราถึงเนื้อต้องตัวพี่เบิร์ดมากไป
อืม
เราดูแลเกินหน้าที่น้องอะไรเงี้ยคิดได้ยังไงว่าเราจะไปอะไรกับแฟนพี่ปัญญาอ่อนอ่ะพี่หนูก็แบบแต่หนูก็ไม่ใส่ใจนะเพราะหนูรู้ว่าหนูทำอะไรอยู่แต่หนูก็แบบก็ไม่ควรคิดอ่ะ
นิดนึง อืม
อืม
เบิร์ดมันก็เหมือนพี่ชายหนูอ่ะก็คนที่พี่เรารักอะเนาะ
เข้าใจ
เขายังคงไม่เลิกคิดถึงเราค่ะโมว่าคนหลายๆคนก็ move on ไม่ได้
อืม
อย่างหนูเนี่ยเหมือนจะได้พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้วเขาก็พยายามหาอะไรทำเหมือนเสื้อที่พี่เบิร์ดทำมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
เป็นไงคะทุกคนหลังจากที่ดูคลิปสัมภาษณ์สาวโมเพียงสั้นๆก็รู้เลยว่าเธอเนี่ยคนนี้หัวใจแข็งแรงมากๆแล้วก็สุดสตรองจริงๆค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณโมอมีนาแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆแล้วรวมถึงคุณเบิร์ดด้วยนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาได้ค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะขอติดตามเรื่องราวของคดีคุณแตงโมต่อไปและจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ